โอ้โห
เขาบอกเขาถูกใจไอ้ตรงนั้นมากเลย
จ้า เอ้ย เออ จ้า ไอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเจ๊
แน่
จ้าโอ้โห นึกว่าใคร
เออใครครับ
จินตลา
เอ้ย
ไหนขอดูแตงโมหน่อยสิ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้มันสู้เฮ้ย
อันนี้ขอบคุณฮะ
อันนี้ให้เพราะอันนั้นแน่
เดี๋ยวก่อนฮะ
เดี๋ยว
โอ้เจ๊ให้ทีละยี่สิบจับแต่กระเจียวอย่างเดียวเลยฮะ
โอ้ย
เออ
อะไรนะฮะ มันไม่ได้น้อยเจ๊
ทำไมครับ
มันยังไม่ถึงจุดอิ่มตัว
เขาเรียกว่าซ่อนรูป
อะไรนะ
โอ้โห
อ๋อ
ไอ้หนูอันนี้พ่อให้มาลูก
แล้ววิพากษ์วิจารณ์กระเจียวกูออกวิดีโอด้วยเฮีย กูสาคุยกับคนที่อื่นไปว่ามันใหญ่
ครับ
เจ๊เจ๊
ทำไมครับ
เจ๊ก่อนจะเข้าไปเข้าไปธรรมดาไม่ได้
ทำไมเหรอ
เต้นงัดทั้งงัดโชว์หน่อยเจ๊
ว้าว จุ๊บ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดไปไอโยเจ๊เจ๊เจ๊ ไอโยไปเต้นกับเจ๊เขา
เฮ้ย
ให้เจ๊เขาเต้นคนเดียวดิเฮียไปไปไป งัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้โหเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห แล้วลูกจะออกเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย